ครับผมนี่ก็อยู่ที่บ้าน ล้างรถแล้ว ล้างรถเช็ครถรอแล้ว เดี๋ยวจะพาดูนะว่า ผลของไอ้รองแท่นเครื่องขาดสี่ตัวนะ มันจะเป็นยังไงนะ ของบางคันนี่ถ้าว่าแท่นเครื่องขาดเนี่ยอุ้มลมแตกหม้อน้ำเราเสียหายเนี่ยเลยเดี๋ยวมาดูว่าของผมเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวยกหัวกันแป๊บนึง มาเดี๋ยวมาดูนะ แท่นเครื่องขาดเนี่ยอย่าไว้วางใจนะ ถ้าอุ้มลมแตกเนี่ยหม้อน้ำไปได้นะดูของผม มันไปกินใบพัดแทนนะ เพราะว่าถ้าเครื่องขาดเสร็จปุ๊บเครื่องมันต่ำลง นี่ มันไปกินใบพัดแทนมันไปเสียดสีกับอุ้มลมข้างล่าง นี่ถือว่าโชคดีเนี่ยมันไม่แตกเนี่ย มันไม่แตก มันไป กินใบพัดลมแทน บางคันนะบางคันอุ้มลมแตกได้เปลี่ยนหม้อน้ำเลยนะอย่างเช่นรถของ สาวกาลเกต อุ้มลมแตกได้ได้ทำหม้อน้ำเลย ครับ นี่เป็นเจล เจ็ดซี นะ ร้อยเจ็ดห้า ปั๊มสาย น่าเล่นนะ นี่เปลี่ยนมาใหม่ ผมจำไม่ได้ว่าคู่หน้าหรือคู่หลังเนาะไอตัวไหนที่มันเพลงนะ มันมีคู่นึงแหละคู่ละ สองพันเท่าไหร่วะ สองพันสี่ป่ะน่าจะสองพันสี่ตัวละพันสอง กับอีกคู่หนึ่งตัวละเจ็ดร้อยคู่ละพันสี่ นี่ก็ ให้ดูนะ ว่าถ้าแท่นเครื่องขาดนะอย่าถ้าถ้าเราถ้าเรารู้ว่าแท่นเครื่องขาดนะอย่าไว้วางใจ รีบทำได้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเยอะ นี่ก็จอดรองานแล้ว นายน่าจะมาตรวจงานวันนี้เห็นว่าแกสรุป นี่นี่ที่แรกผมไปนี่รถผมไม่แรงนะนี่ ตั้งตั้งเออเรียกว่า เพิ่มเพิ่มน้ำมันเนี่ยนี่ถ้าใคร ถ้าใครไม่รู้นะ นี่ ถอดไอ้ปอกนี่ออกมา ถอดไอ้ปอกนี่ออกมาแล้วก็เบอร์สิบขันคลายออก แล้วก็เอาไขควงแฉก ขัน ของผมเพิ่มมารอบรอบครึ่ง รอบครึ่งเพิ่มน้ำมันมารอบมาเกลียวเรียกเกลียวนะเกลียวเกลียวครึ่ง พอมันติดควันดำหน่อย ก็ไปได้แต่มันจะกินน้ำมันหน่อยนิดนึง แต่ดีกว่าให้รถมันพังนะ ถ้ารถมัน เค้นมากมันก็จะพัง ถ้าเพิ่มน้ำมันจะดีกว่า โอเคครับ นี่ไปเอามาให้ดูเฉยนะว่า เนี่ยมันโชคดีของผมถือว่าโชคดีนะ แต่ถ้าเกิดบางคนไม่ได้โชคดีนะ นี่เห็นไหมนี่ นี่นี่ มันถูอุ้มลมจนแบบละลายอ่ะ นี่ เนี่ยดู ถูอุ้มลมละลายหมดเลยอะ เอาโอเคครับ ฝากไว้นะครับ สำหรับใครที่แท่นเครื่องขาดอย่าไว้วางใจนะ โอเคครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ